ก็จะมาเช็ดทำความสะอาดแก้วที่เฮาล้างเสร็จแล้วเด้อจ้าก็จะมาเช็ดทำความสะอาดแก้วน้ำเพื่อให้มันแห้งให้สะเด็ดน้ำเด้อจ้าแล้วก็จะมาเช็ดปัดฝุ่นในห้องนี้เด้อจ้าเพราะว่าห้องนี้จะเปิดหน้าต่างกว้างเด้อจ้ามันก็จะมีลมเข้ามาก็จะทำให้พวกฝุ่นมาเกาะตามอ่าสิ่งของของเฮานะจ้าก็ต้องคอยอ่าปัดเช็ดบ่อยๆนะจ๊ะในแต่ละมื้อแต่ละวันนะจ๊ะก็ทำทุกวันเด้อจ้าแต่มื้อนี้ก็เลยทำคลิปมาให้เบิ่งนำกันเด้อจ้า เพื่อนๆเห็นถังน้ำบ่จ้าเอ๊ะถังน้ำเขาจะเอามาเฮ็ดหยังเขาสิมายกถังน้ำเล่นบ่บ่แม่นเดี๋ยวมื้อนี้จะพาเพื่อนๆมากรอกน้ำกันเด้อจ้า ทำงานบ้านเสร็จแล้วมื้อนี้เจี๊ยบก็พาทุกๆคนมากรอกน้ำกันต่อเด้อจ้างานบ้านเราก็จะมีหลากหลายอย่างอยู่เด้อจ้าแต่ว่าเจี๊ยบก็พยายามจะ อัดคลิปถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันนะจ้าก็คือกิจวัตรประจำวันของเจี๊ยบเด้อจ้าก็คือเป็นแม่บ้านอยู่บ้านจ้าขายของอ่าทำแปลงผักเล็กๆน้อยๆแล้วก็สวดมนต์เจริญภาวนานะจ้ามื้อนี้ก็ทำอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเจี๊ยบก็เลยมากรอกน้ำเด้อจ้าให้ทุกคน ขวดน้ำที่เจี๊ยบกรอกนี่ก็คือล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าก็จะมากรอกน้ำโชว์ความแข็งแรงให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกันเด้อจ้าบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆกรอกน้ำแบบนี้คือกันบ่น้อหรือว่ามีมีวิธีที่ดีกว่านี้บ่น้อจ้าของเจี๊ยบซื้อน้ำเป็นถังถังละสามสิบบาทถังใหญ่ก็จะมากรอกใส่ขวดน้อยแบบนี้เด้อจ้าจะเป็น กรอกน้ำเสร็จแล้วก็ต้องมาถูพื้นต่อเด้อจ้าเพราะว่าพื้นเราเปียกสกปรกเด้อจ้ามีทั้งดินทั้งทรายเด้อจ้าเพราะว่าน้องเฮงๆก็ไปเหยียบดินมาคือกันจ้าบางทีลมก็พัดเข้าบ้านเนาะจ้าเศษฝุ่นเศษดินจ้าก็เลยต้องถูอีกรอบเด้อจ้าหลังจากที่มื้อเช้านี้ถูไปรอบนึงจ้าพอเรามากรอกน้ำเสร็จน้ำก็หกเด้อจ้าเราก็มาทำความสะอาดถูพื้นให้เรียบร้อยอีกจ้า งานแม่บ้านอย่างสุดท้ายมื้อนี้ก็คือการกวาดห้องร้านค้าเล็กๆน้อยๆของเราเด้อจ้า